มาเจอกับ Rabbit Fortune ครับสล็อต PG ครับเกมกระต่ายนำโชคมานะเกมนี้เข้ากับธีมปีใหม่ปีแห่งปีรวยกันอย่างดีครับ แบบเกมสล็อตปั่นง่ายๆครับมีสาม step ครับสามช่องนี้เลยครับ เริ่มต้นไม่ต้อง ไปเยอะครับนี่ครับหกบาทครับ bet หกบาทแตกไปเลยครับสองร้อยสี่สิบครับรู้สึกว่าแตกดีครับแบบนี้ครับเริ่มต้นมาเกมมาดีครับไม่ต้องไปปั่นเยอะครับจากนั้นเราค่อยเพิ่ม bet ขึ้นไปแบบนี้นะฮะ อัดไปเลยครับ bet เก้าสิบครับเกมนี้ครับแตกอย่างแน่นอนครับไม่ต้องกลัวครับ โอ้โหมาแล้วโอ้โหเก็บสะสมไปในไปคัมภีร์ไบเบิลนะฮะ สี่ร้อยห้าสิบมาครับ เหรียญเงินครับ ครับสัญลักษณ์วายตัวกระต่ายโอ้โหมาอย่างนี้ครับโอ้โห รับเงินรางวัลก็ตกกันเลยทีเดียวครับพี่ครับ เต็มสองแถวเลยนะครับแถวที่สามเบือบตายอีกเต็มแล้วรับไปครับเงินรางวัลก้อนโต นี่บวกไปแล้วนะฮะ ครับเงินรางวัลสูงสุดถึง ห้าพัน เท่าด้วยกันนะครับเกมนี้ครับใครไม่อยากเชื่อให้เข้ามาลองกันได้เลยนะครับ บอกเลยว่าเกมนี้เล่นง่ายและแตกโบนัสโคตรดีและเล่น ได้สบายๆเลยนะครับนี่ทุนไม่ต้องเยอะก็เล่นปั่นได้กำไรแล้วครับ นี่ฮะโอ้โห เก็บไปครับเก็บไปเก็บสะสมโบนัสไปทีละแถวครับ อย่าให้เราได้แตกนะครับแครอทมาเต็มแถวแบบนี้ นะครับนี่ฮะโอ้โหมาอยู่แถวสุดท้ายขอเป็นแถวแรกแถวสองนี่รับรองเราไล่ไหลรับเงินรางวัลก้อนโตกันอย่างแน่นอน ลองทำมาครับนี่ฮะโอ้สัญลักษณ์วายมาโอ้โหเสียดายแถวแรกจริงๆครับ จริงแถวแรกต้องมีสัญลักษณ์แบบโบนัสใหญ่ๆขึ้นมาครับ ตัวทองตัวเงินนี่ให้ขึ้นมาสัญลักษณ์แรกครับจุดพลุไปครับสามดอกแบบนี้ อ่าพลุมาครับ สี่เปิดโบเทอร์โบไปลองดูครับนี่ฮะ แตกเร็วขึ้นนะครับ เกมนี้บางทีก็ แตกน้อยครับใช้เวลาเหมือนกันครับนี่ฮะ ถ้ามีแต่สัญลักษณ์เล็กๆน้อยๆแต่ก็กินค่อยๆเก็บกินไปฮะ ทีละยี่สิบสามสิบบาทไปครับนี่เราเล่น bet เก้าสิบนะครับนี่เราต้องเอารางวัลใหญ่สัญลักษณ์วายมาแบบนี้ครับรับเงินรางวัลก้อนโตไปเลยครับผมโอ้โหเก้าร้อยอย่างนี้ครับเรา เน้นแบบกินคำใหญ่ๆแบบนี้เลย ไปต่อครับนี่ครับโอ้โหโอ้โหแครอทมาเต็มช่องเลยครับ แต่ เงินรางวัลไม่เยอะครับแครอท เราต้องรอลุ้นครับการ์ดทองคำครับ มาพร้อมกับตัวเงินแบบนี้ครับการ์ดทองคำมาแล้วครับแบบนี้เลยครับรับเงินรางวัลก้อนโตครับโอ้โห บอกไปแล้วครับเป็นพันครับรางวัล mega มาแล้วครับโอ้สองพันเข้าไปแล้วครับโอ้โหสองพันห้าร้อยยี่สิบกันไปเลย โอ้โหการ์ดทองคำมาแล้วครับ การ์ดเงินมาอีกแล้วครับวายมาอีกครับอือโอ้โหมาอีกครับแตกไหมครับดอกนี้ไม่แตกครับโอ้โหช่องแรกไม่มีการ์ดทองนะก็เลยไม่แตกครับนี่ฮะลุ้นครับ เราต้องลุ้นครับช่องแรกให้มีการ์ดทองเอาแล้วครับ Fortune Rabbit ขึ้นมาไหลมาครับ แบบนี้ รับเงินรางวัลก้อนโตกันไปอีกเช่นเคยครับ มาดูกันว่าดอกนี้จะได้กันเท่าไหร่ครับ Fortune Rabbit มาแบบลุ้นโบนัสใหญ่กันเลยครับดอกนี้ครับ mega แล้วครับ โอ้โห super mega ครับสามพันหกร้อยบาท สุดยอดมากเลยครับเกมนี้ครับไปตามกันได้ครับในค่าย พี จี นะครับ Fortune Rabbit ครับผม